อ้าว พ่อ พ่อมาทำอะไร
มากินข้าวกับแกไง ทำไม พ่อกินด้วยไม่ได้เหรอ
เปล่า เธอนะ
อ่ะเราก็กินด้วยสิ
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า ป่วยหรือเปล่า หรือพ่อไม่สบายอะไร
พ่อขยับมากินข้าวกับแก
อยากแก้ตัวว่างั้น
ใช่ พ่อรู้สึกว่าเมื่อก่อนพ่อน่าจะมีเวลาให้กับแกบ้าง แล้วช่วงนี้แกทำอะไรอยู่ งานยุ่งหรือเปล่า
ก็ยุ่งเหมือนเดิมอ่ะพ่อ
มันมีหนังเก่าที่กำลังจะมาทำใหม่ พ่ออยากไปดูกับลูก เรื่องนั้นแหละ
เดือนนี้ไม่ได้เลยอ่ะพ่อ คิวแน่นมาก ช่วงนี้ผมต้องทำงานหาเงิน
ไม่เป็นไร เออตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ
พ่อก็มีนาฬิกานี่ สามทุ่มครึ่งครับ
โอเค งั้นพ่อกลับละ
แล้วพ่อยังอยากดูหนังเรื่องนั้นอยู่ป่ะ
เดือนหน้าแล้วกัน ก่อน พ่อขอโทษที่พ่อผิดนัดเหมือนเดิมอีกแล้ว พ่อแค่อยากใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเพื่อที่จะบอกลูกว่า เวลามันมีค่าแค่ไหน ซึ่งพ่อก็ได้สูญเสียช่วงเวลาดีๆเกือบทั้งชีวิต ไปกับการทุ่มทำงานหาเงิน
พ่อล่ะครับ
วันนี้พ่อติดงานมากินข้าวด้วยไม่ได้
แปดกุมภาสองสามสองทุ่ม พ่อไปไม่ทันวันที่แกเกิด หกมิถุนาสองห้าบ่ายสองก้าวแรกของแก ที่พ่อไม่ได้เห็น เก้าสิงหาสองเจ็ดเจ็ดโมงเช้าพ่อไปไม่ทันส่งแกเข้าเรียนวันแรก แปดกุมภาสองแปดหนึ่งทุ่ม พ่อไม่ได้อยู่ฉลองวันเกิดห้าขวบของแก ยี่สิบห้าพฤษภาสามศูนย์ สิบเอ็ดโมง พ่อไปไม่ทันดูหนังเรื่องแรกของเรา พ่อผิดนัดแกเกือบตลอดชีวิตไปกับการทุ่มทำงาน เพราะคิดว่า มันจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น ซึ่ง พ่อคิดผิดมาตลอด เราควรให้เวลากับคนที่เรารักให้มากที่สุด เพราะเงินไม่สามารถซื้อความสุขที่แท้จริงได้ พ่อขอโทษ อย่าทำผิดเหมือนพ่อนะ
ทำอะไรอยู่ครับคนเก่ง
ระบายสีอยู่ครับ
กายครับ
ครับ
กายอยากไปดูหนังไหมครับ
อยากครับ
เราไม่ได้ไปดูหนังกันนานแล้วเนาะ งั้นพรุ่งนี้เราไปดูหนังกันไหมครับ
จริงเหรอครับ เย้
เย้
สนับสนุนชีวิตที่พอดีโดยธนาสิริกรุ๊ปจำกัดมหาชน